ใช่คนเดียวกันหรือไม่ อาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาป่วนที่ปราสาทตาควาย เอาผ้าพันคอแปะธงชาติกัมพูชาขึ้นมาชูที่หน้าปราสาท ทำท่าเชิงสัญลักษณ์โดนทหารไทยเข้ามาเตือน แต่นางยังโวยวายเสียงดังว่าปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชา พอนักท่องเที่ยวไทยได้ยินเข้าจึงเดินดิ่งเข้าไปหาจะตบโชคดีโดนทหารจับแยกก่อน วันนี้มีนางเสื้อสีเดิมขึ้นมาป่วนที่ปราสาทตาเมือนธม ชี้หน้าด่าทหารไทยแต่เจอทหารไทยตะคอกกลับใส่เสียงดังกว่า นางก็ไม่ยอมหวิดมีเรื่องกันทั้งปราสาท สุดท้ายโดนทหารอุ้มลงจากปราสาทเดินหนีเข้าป่ากลับบ้านไป แท้จริงแล้วป้าก็คือหลานของอดีตกษัตริย์นโรดม สีหนุ ซึ่งเป็นบุตรสาวของศาสตราจารย์ดุริยดนตรีแก้ว แผน ป้าแกมีชื่อว่านโรดมแพนโมนิกาเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็สมที่ยกให้นางเป็นวีรสตรีแล้วแหละ นักโซเชียลกัมพูชาต่างสดุดีหญิงกล้าที่ต่อกรกับทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อวานนี้ นโรดมแพนโมนิกาหลานของสมเด็จสีนุแกถึงกับลงมาเล่นเองเลย เห็นว่าทหารในพื้นที่บอกนางมาบ่อยมาก คอยมาป่วนปราสาททหารไทย เจ้าหญิงไทยเดินหน้าเผยแพร่ชุดไทยวัฒนธรรมไทยผ้าไทยต่อสายตาชาวโลก เพื่อสนับสนุนการขึ้นทะเบียนชุดไทยเป็นมรดกโลกสืบสานงานที่สมเด็จย่าของพระองค์ได้ริเริ่มไว้ ส่วนเชื้อสายของนโรดมเดินสายเคลมชุดไทย เจนนา อีกคนร่วมเดินเกมยั่วยุปั่นป่วนเพื่อแย่งชิงดินแดนไทย แพนโมนิกา
มึงดันมาดิ กูมึงเดินกลับมาเลยกลับมันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ป้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด ออกไปออกไป เอามันเอามัน ออกไปครับออกไปออกไป
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กูมาอยู่ที่
พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ระวังรถครับระวังรถ
พี่รถอยู่นี่ แก
พี่ป๊ออย่าพูด กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
พี่ลงไปครับพี่
ชอบวน